มาดูกัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
อ๋อ <laughs> ช่างของเรารังสรรค์ให้อย่างดีแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม
โอ้มีมุกมีลูกแก้วด้วย
ใช่เขาเรียกอะไรลูกแก้วเหรอคะ
คุณครูครับ ลูกค้าถามว่าอยากได้ ไซส์ เล็กแต่ว่ามีห้องน้ำเพิ่มเข้ามาเนี่ยมีไหมเอ่ย
มีค่ะ หลังนี้เลยค่ะนำเสนอหลังนี้เลยนะคะขนาด
หลังนี้เหรอ
ค่ะ ขนาดความกว้างสองเมตรสี่สิบนะคะ ยาวสี่เมตรแปดสิบเดี๋ยวเข้ามาชมข้างในกันได้เลยนะคะ
หลังนี้เหรอมีห้องน้ำด้วย
ค่ะ หลังนี้มีห้องน้ำ
ไซส์ไซส์ประหยัดงบประหยัดเหรอ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่มีงบประหยัดนะคะ
ราคาหลักหมื่น
ราคาหลักหมื่นมีห้องน้ำในตัวค่ะนี
เฮ้ยสวย่อ่ะ
เข้ามาชมข้างในก่อนได้ค่ะ อันดับแรกนี่เห็นไหม
มีม้านั่งด้วย
ค่ะ มานั่งด้านหน้าคงทนแข็งแรง
สวย
สวยนะคะมาดูกัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
อ๋อ <laughs> ช่างของเรารังสรรค์ให้อย่างดีแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม
โอ้มีมุกมีลูกแก้วด้วย
ใช่เขาเรียกอะไรลูกแก้วเหรอคะ
อืม ข้างในเป็นยังไงขอดูซิ
อ่ะมาดูภายในนะคะ นี่ ดูความละเอียดสวยงามของห้องเรานะคะ นี่ หน้าต่างก็เหมือนเดิมค่ะ ยู พี วี ซี มีมุ้งลวดนะคะ นี่
โอ้มีมุ้งลวดด้วย
ใช่ ยู พี
หน้าต่าง
ยู พี วี ซี มีมุ้งลวดนะคะสองบาน
โอ้อย่างดีเลยเหรอ
ใช่
โอ้ห้องใหญ่อ่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้คอน sumer นะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำหลังเล็กของเรา
ไปดูซิห้องน้ำมีเป็นแบบไหนอ่ะ เออติดแอร์ได้ด้วยนี่
ว้าว
โอ้ห้องน้ำ
กว้างขวางมากเลยค่ะ เข้ามาดูก่อน นี่
โอ้มีสุขภัณฑ์ด้วย
ขนาดความกว้างนะคะสองเมตรสี่สิบความลึกของห้องก็คือเมตรยี่สิบนี่ กว้างไม่กว้างดูเอาเองเอ
มีพัดลมดูดอากาศด้วย
อ ใช่ค่ะ มีพัดลมดูดอากาศให้ ปรับลมปรับระดับได้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ชักโครกนะคะ เดี๋ยวมันแกะไม่ได้
โอ้อย่างดีเลยอ่ะ
ใช่ อย่างดีมีสองระบบราดก็ได้ เป็นกดชักโครกก็ได้ นี
พื้น่ปูกระเบื้องอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ ราคาหลักหมื่นไม่ถึงแสนนะคะ หลังนี้ของเรา
โอ้
อืม เป็นยังไง สวยไหมคะ นี่ ที่ห้องจะมีนี่นี่
สวยอ่ะ ราคาหลักหมื่น
ราคาหลักหมื่นค่ะสำหรับแบบมีห้องน้ำตัวเริ่มต้นของเราเลย
ติดแอร์ได้ด้วยอย่างเงี้ย
ห้องนี้ติดแอร์ได้ด้วย
สวยอ่ะ
ไม่เล็กนะคะทุกท่าน นี
โอ่ เคใครสนใจไซส์เล็กแบบมีห้องน้ำราคาหลักหมื่น
ใช่ค่ะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะอ่าเรามี Facebook Facebook เดียวนะคะ คือครูอนุบาลตัวน้อย ช่อง TikTok ของครูก็เป็นครูอนุบาลตัวน้อย ร้านเราไม่มีเพจนะคะอ่า ไอ ดี ไลน์ก็หน้าโปรไฟล์ TikTok เราเลยสำหรับบัญชีธนาคารที่ใช้โอนเงินชื่อเดียวเท่านั้นค่ะ ชื่อนางสุดารัตน์จำปาน้อยชื่อครูนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้ร้านคุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ